สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จแล้วนะคะ วันนี้หนูก็มีพระมาให้ท่านผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วนะคะ องค์นี้ วันนี้นะคะ พูดผิดนะคะทุกท่าน เรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ องค์แรกนี้นะคะ องค์แรกก็เก่ามากเลยนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ เนื้อท่านก็ดูเก่ามากเลยนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เก่ามากเลยนะคะ เรามาส่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อท่านนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะ เนื้อมวลสารของท่านนะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะ องค์นี้ องค์นี้ปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ องค์ที่หนึ่งผ่านค่ะ ต่อมาองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองนี้ก็น่าจะเป็นเกศบัวตูมแล้วก็ปกโพนะคะ มองภายนอกอาจจะยังไม่เห็นค่ะ ส่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีความปกโพเล็กๆนะคะ ก็เป็นเกศบัวตูมนะคะ องค์นี้เนื้อท่านก็ดูเก่าเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้มาแพงนะคะ ได้มาแพงนะคะวันนี้ พระขึ้นราคาเหมือนหุ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองส่งฟรีมีเก็บปลายทางทุกองค์นะคะ วันนี้ องค์นี้ห้าร้อยบาทผ่านค่ะ องค์ที่สอง ต่อมาองค์ที่สามนี้นะคะ ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ เนื้อดูเก่าหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ กล้องเบลอนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เบลอหนักเลยนะคะ ทีนี้ เอาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เหนื่อยกับโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะ วันนี้องค์ละห้าร้อยนะคะ สององค์เป็นเก้าร้อยไปค่ะท่านผู้ชม สององค์เก้าร้อยนะคะ องค์ละห้าร้อย สององค์เก้าร้อยนะคะ ส่วนองค์นี้องค์ที่สามนะคะทุกท่าน องค์ที่สามก็ดูเก่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะองค์ที่สามนะคะ องค์นี้ก็ปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ องค์ที่สามผ่านค่ะ สององค์เก้าร้อยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ องค์นี้องค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่องค์นี้นะคะ เหมือนจะเป็นลงรักแดงนะคะ ด้านหลังเนื้อก็ดูเก่ามากเลยนะคะ เรามาส่องกันเลยดีกว่านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ องค์ที่สี่ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เมื่อลงมาด้านล่างนะคะ ฐานของท่านนะคะ องค์ที่สี่นี้นะคะ นี่ค่ะ องค์ที่สี่นะคะ มาที่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ก็ปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ ปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ สององค์เก้าร้อยไปค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ องค์ที่สี่ผ่านค่ะ ต่อมาองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้านี้เป็นเนื้อออกขาวๆหน่อยเนาะ แล้วก็มีคราบความเก่านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ด้านหลังก็เก่านะคะ เป็นคราบความเก่านะคะ เรามาส่องกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ องค์ที่ห้าประมาณนี้นะคะ เป็นเกศบัวตูมไหมคะ นี่นะคะ เนื้อท่านก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ค่ะ มาที่ด้านหลังนะคะ มันเบลอนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีตำหนินิดนึงนะคะ ไปตรงที่ตำหนิใหม่นะคะ ดูที่ตำหนิใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นตอนที่เขาใส่กรอบหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้ก็ลดได้นะคะท่านผู้ชม ลดได้นะคะ องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบไปค่ะ นะคะท่านผู้ชม ผ่านค่ะ องค์ที่ห้า ต่อมาองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกองค์นี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูด้านหลังด้วยนะคะ แล้วเราก็มาส่องกันเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เหมือนจะเป็นปกโพเม็ดเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เกรดเหมือนจะเอียงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลงมาที่ฐานนะคะ สวยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยกล้องเบลอขออภัยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้สององค์เก้าร้อยนะคะ สององค์เก้าร้อยไปนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้องค์ที่หกผ่านนะคะ องค์ที่หก ห้าร้อยบาทนะคะ ปิดที่ห้าร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นเกศบัวตูมแล้วก็ปกโพด้วยเนาะ จะชัดกว่าเลยนะคะ องค์นี้ องค์นี้ก็ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ มาส่องกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดูเก่ามากเลยนะคะ ท่านผู้ชม องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดค่ะ ด้านหลังนะคะ มาดูด้านหลังองค์ที่เจ็ดกันนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่เจ็ด ห้าร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ วันนี้ ผ่านค่ะ องค์ที่เจ็ดผ่านได้เลยนะคะ ต่อมาองค์ที่แปดค่ะ องค์นี้ก็เก่ามากเช่นเดียวกันนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ องค์นี้ เรามาส่องกันเลยดีกว่านะคะ องค์ที่แปดนะคะ องค์นี้ วันนี้พระมีน้อยค่ะ พระมีน้อยนะคะ ทุนไม่ถึงเนาะ <laughs> หยอกเล่นค่ะ นี่ค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์นี้ ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ สององค์เก้าร้อยไปนะคะ สององค์เก้าร้อยนะคะวันนี้ องค์ที่แปดค่ะ เนื้อเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่แปดผ่านนะคะ ต่อมาองค์ที่เก้าค่ะ องค์ที่เก้าองค์นี้ก็สวยนะคะ เนื้อท่านก็แบบเป็น ขาวๆนวลๆนะคะ อุ้ยองค์นี้มีตำหนิ องค์นี้ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไม่มีตำหนิก็ไม่ปล่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่า ไม่ปล่อยของมีตำหนินะคะ ถ้าอยากได้ก็ลดได้ค่ะองค์นี้นะคะ เนื้อท่านก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ องค์ที่เก้าลดได้นะคะ เพราะว่าเห็นตำหนิชัดเจนนะคะ องค์ที่เก้าลดได้นะคะ บางทีเอา กรอบไปเปลี่ยนให้กรอบสวยๆ เขาก็แงะ มาเนาะ แงะแบบ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ แงะแบบว่า พระก็พังบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องเข้าใจนะคะ ต้องยอมรับ องค์นี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ แต่ว่าลดได้นะคะ องค์ที่เก้าผ่านค่ะ ต่อมาองค์ที่สิบนะคะ วันนี้มีสิบองค์นะคะ หาพระไม่ได้เต็มแผงเนาะ พระสวยๆหายากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบสวยนะคะ องค์นี้ เรามาส่องกันเลยค่ะ เนื้อท่านก็ดูเก่านะคะเนี่ย แต่ว่ามี ฝังอะไรเนาะ ฝังเพชรพลอยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อท่านดูเก่ามากเลยนะคะ นี่นะคะ องค์ที่สิบนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบก็ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยค่ะ วันนี้สององค์เป็นเก้าร้อยนะคะ สององค์เก้าร้อยไปค่ะท่านผู้ชม สององค์เก้าร้อยนะคะ องค์ที่สิบผ่านค่ะ ส่วนพระวันนี้ก็หมดแล้วเนาะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอขอบคุณ ผู้ชมที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณลูกค้าประจำด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ